สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ พอดีคอนเทนต์วัน 2 วันที่ผ่านมาเนี่ย ผมทำเรื่อง AI Prompt Command นะ ก็ต้องขอบคุณสำหรับ feedback ที่ดีมากๆนะครับ ยอดวิวก็น่าจะเยอะที่สุดในช่วงนี้เลย ติดใจซะแล้วครับ อยากทำอีก อยากที่จะเอา AI เนี่ยมาช่วยประยุกต์กับการขายนะครับ ซึ่งมันควรจะเป็นการขายชั้นสูง ที่ผมเรียนไปนะ คือเราจะต้องใช้ AI เนี่ยให้มันเป็นเหมือนกับเด็ก MBA นะครับ เงินเดือน 300,000 นะ ผมพูดไม่ผิดหรอกครับ คุณจะมีความสามารถเทียบเท่ากับคนที่จบมาเงินเดือน 300,000 ได้ จบ MBA ระดับโลกเลยด้วยซ้ำนะ ถ้าเกิดคุณใช้ AI เป็น แล้ววันนี้จะมาโฟกัสเน้นๆเหมือนเดิมครับ เอาเรื่องการขายนะครับ ที่เป็นการขายชั้นสูงนะครับ ผมจะเรียกศาสตร์หนึ่งชื่อว่า SPIN Selling นะครับ SPIN Selling เดี๋ยวขอเปิดตัว AI ไปด้วยเลยนะครับ จะได้แบบเข้าใจไปได้พร้อมๆกันนะครับ สมมุติเรา search เนี่ยใน AI ไปเลยนะครับว่า SPIN Selling คืออะไรนะครับ อันนี้อยากให้ทุกท่านทำตามไปด้วยนะ ฟังไปทำตามไปหรือถ้าขับรถอยู่นะครับ ไปฝึกทำที่บ้านได้ SPIN Selling เนี่ยเข้าใจนิยามมันก่อนนะครับ เคยเขียนเป็นบทความแล้ว เทคนิคของคุณนิวแรคแคมนะครับ เขาเน้นเรื่องการวิจัยการขายแบบ B2B นะ ค้นพบมาเลยครับว่านักขายที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องเน้นการเป็นที่ปรึกษาและถามคำถามนะครับ SPIN Selling มันคือการเน้นตั้งคำถามนะครับ เป็นโครงสร้างคำถามที่จะเข้าใจเรื่องความต้องการปัญหาแล้วก็ผลกระทบ แล้วมันแทบไม่ใช้การ hard sell เลย เป็นหลักสูตรหนึ่งที่ใช้คำว่าขายแบบไม่ขายก็ได้นะครับ SPIN นะครับ ตรงไปเลยนะครับ ตรงตัวย่อมันนะครับ S เนี่ยเราจะต้องถามชุดแรกนะครับ เราจะแบ่งชุดคำถามเป็น 4 ขั้นตอนก็แล้วกัน Situation นะครับ มันจะเป็นคำถามเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ลูกค้าใช้ปัจจุบัน อย่างเช่นเราขาย B2B เนี่ย ตัวอย่างเช่นนะครับ ปัจจุบันใช้ระบบสินค้าคงคลังรูปแบบไหนอยู่นะครับ หรือว่าคุณลูกค้าใช้เครื่องจักรอะไรแบบไหนยังไงบ้าง หรือเป็นเซลล์ขายรถเนี่ยง่ายๆ คุณลูกค้าขับรถอะไรอยู่นะครับ มันจะเป็นคำถามที่เก็บข้อมูลเบื้องต้นนะ อันนี้ก็คือจะเล่าคร่าวๆก่อน ทีนี้พอเราได้ข้อมูลเนี่ย เราเก็บ Data จากลูกค้ามันได้ดีนะครับ เราจะถามสิ่งที่2ได้เขาเรียกว่าคำถามเกี่ยวกับปัญหานะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยเวลาเขาใช้ของเดิมๆอยู่แล้วอ่ะเขามักจะไม่รู้ตัว จริงๆถ้าเซลล์อ่ะมี sense ในการขายแล้วก็เข้าใจสินค้านะครับ คุณจะถามเรื่องเกี่ยวกับ Product หรือว่า Problem ได้ดีมากนะครับ มันจะถามได้ตรงประเด็นแล้วก็เฉียบคม อย่างเช่น สมมุติเราถามลูกค้าว่าเราขายโซลาร์เซลล์เนาะ คุณลูกค้าค่าไฟเนี่ยปัจจุบันที่โรงงานของคุณลูกค้าเป็นยังไงบ้าง ลูกค้าเขาก็บอกมาเนาะว่าค่าไฟเท่านู้นเท่านี้ เราถามด้วยการเจาะปัญหาใช่ไหม เพราะว่าของของเราสามารถแก้ปัญหาได้ แต่เราจะยังไม่ present นะครับ เช่นเราถามว่า ถ้าเกิดค่าไฟเนี่ยขึ้นหลักแสนแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะมีค่า FT เพิ่มขึ้น อาจจะเป็นทุกเดือนหรือทุกปีเนี่ย ทางลูกค้ากังวลไหมอย่างเงี้ยกังวลไหมที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะลดต้นทุนอะไรได้เลย คำตอบที่ได้ครับมันจะเป็นคำตอบที่ลูกค้าเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วว่ามันก็ต้องมีปัญหาสิแล้วก็เกิดความกังวลถูกไหมครับอันนี้แหละคือ problem question ที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็คำถามชุดที่3นะครับก็คือจะเป็น implication นะมันจะเกี่ยวกับผลกระทบแล้ว ผมจะใช้คำว่าคำถามในการเปิด pain point ลูกค้านะครับทำให้เขากังวลมากขึ้นก็คือขยายจากสิ่งที่ลูกค้ากังวลเมื่อสักครู่นี้หรือเขาตอบว่าเห็นด้วยใช่ไหมเช่นเขาบอกว่าเห็นด้วยว่าค่าไฟเนี่ยมันน่าจะเป็นต้นทุนที่เขาเนี่ยก็ปวดหัวนะ เราขยายด้วยการสร้าง pain point ด้วย implication question นะครับเช่น ในส่วนของการ จ่ายค่าใช้จ่ายตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถลดเรื่องค่าไฟได้เนี่ยอาจจะไปกระทบถึงเรื่องต้นทุนการขายสินค้าทำให้ต้องไปแบบเพิ่มราคาแล้วก็คนที่รับภาระก็จะเป็น ลูกค้านะครับ มีผลกระทบที่ระยะยาวเนี่ยสินค้าของเราอาจจะขายสู้คู่แข่งไม่ได้ทำให้เสียส่วนแบ่งตลาดอย่างเงี้ยเห็นไหมว่าเทคนิคในการทำ implication question เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะลึกซึ้งมากนะครับมันจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันเป็นผลกระทบระยะยาวอย่างเงี้ยทั้งที่ระยะสั้นเนี่ยเขาก็จ่ายค่าไฟไปทุกวันเนี่ยแหละไม่ได้คิดอะไรใช่ปะเพราะว่าค่าไฟมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องจ่ายอยู่แล้วเราใช้ไฟรัฐบาลใช้ไฟประเทศมันก็ต้องจ่าย แต่เราให้เขาเห็นปัญหาว่ายิ่งจ่ายค่าไฟโดยที่ลดไม่ได้ไปนานๆเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบถึงเรื่องของต้นทุนอย่างเงี้ยครับทำให้ความสามารถในการแข่งขันเห็นไหมเราไปลากเรื่องคู่แข่งมาได้ถ้าคู่แข่งเขาลดต้นทุนตรงนี้ได้ดีกว่าอย่างเงี้ยสินค้าคู่แข่งถูกกว่าทำให้คู่แข่งเนี่ยมีศักยภาพในการขายมากกว่าเราอย่างเงี้ยครับลูกค้าเขาก็ยิ่งจะต้องกังวลเข้าไปอีกถูกไหมครับ สุดท้ายก็คือ need pay off เนาะอย่างที่ผมชี้ให้ดูนะครับมันก็จะเป็นคำถามในเชิงว่าแบบจะดีกว่าไหมอย่างเงี้ยถ้ามันมี solution ที่จะช่วยลูกค้าในการลดความกังวลเรื่องค่าไฟ ผมขอนำเสนอเรื่องของโซลาร์เซลล์ในขั้นตอนถัดไปเลยครับเนี่ยแหละครับ SPIN Selling SPIN Selling มันจะเป็นลำดับที่ดีมากในการถามแบบที่ปรึกษาเนี่ยเพราะมันได้เก็บข้อมูลลูกค้าด้วยแบบเขาเรียกว่าพอหอมปากหอมคอครับแล้วก็เกี่ยวข้องไม่ได้ว่าเป็นสัมภาษณ์งานนะครับ เราถามคำถามเชิงปัญหาเนี่ยซึ่งปัจจุบันเขาอาจจะไม่รู้ตัวนะครับหรือเขาอาจจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าเขามีปัญหาเนี่ยเราจะถามได้อย่างเฉียบคมขึ้นนะครับ แล้วก็เราทำให้เขาเห็นปัญหาใหญ่ถ้าเกิดเขาไม่แก้เรื่องนี้นะครับด้วย implication question จนเขาเนี่ยเริ่มกังวลมากๆเราค่อย need pay off นะครับก็คือบอกว่ามีเรื่อง solution ที่มันสามารถช่วยเขาได้อย่างเงี้ยจะดีไหมถ้าเกิดเราช่วยเขาได้นะครับลูกค้าก็จะเกิดเรื่องของการเปิดใจเกิดขึ้นทีนี้มาลองดูครับว่า AI เนี่ยสามารถ ทำ spin selling การขายชั้นสูงได้ยังไงบ้างเนาะผมจะเอาโจทย์ที่ยากๆเลยนะครับเราใช้ spin selling เนาะ สมมติว่าเอา solution ที่บริษัทของผมเนี่ย ทำเกี่ยวกับเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นมาแล้วกัน สมมติว่าผมขายนะครับฟังดีๆนะ ตัวอย่างนะครับ เราเป็น เราเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับ ของบริษัทSalesforce CRM นะเอายากๆเลย Salesforce CRM นะครับ ซึ่ง Salesforce ก็จะทราบดีว่าเป็น CRM ระดับโลก เราไปขายลูกค้าเอาแบบยากๆเลยเราไปขายลูกค้าที่ใช้ CRM ของไทยนะนึกก่อนของไทยที่ดังๆนะ ชื่อ Visible นะอันนี้ก็ดังนะครับ ซึ่งลูกค้าใช้มา2ปีแล้วแสดงว่าเขาแบบใช้แล้วก็น่าจะใช้เป็นแล้วแหละ2ปีแล้ว ราคาถูกกว่าของเราเยอะมากใช่ไหม และลูกค้ายังไม่มีความต้องการเปลี่ยนใหม่ เอายากๆไปอีกนักขายของ Visible ดูแลเห็นไหมฮะลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ โอ้โหยากไปอีกนะ จะใช้เทคนิค SPIN Selling สร้างโอกาสเนี่ย ในการขาย Salesforce นะครับ ซึ่ง Salesforce เอายากกว่านั้นอีกนะ ลูกค้าเคยปิดใจ เพราะ ราคาแพงกว่ามากต้องจำไว้นะครับว่า Salesforce ราคาแพงกว่ามาก แต่อย่าลืมนะของเราระดับโลกนะดังนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นนักขายที่ขายสินค้าเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยลองใช้ command นะครับของ AI นะแล้วเล่าสถานการณ์ว่าคุณกำลังเจอกับ situation แบบไหน ผมบอกเลยว่าเอาที่มันยากๆไปเลยก็คือว่าลูกค้ามีใช้อยู่แล้วใช้ดีด้วยอย่างเงี้ยครับของเราอาจจะแพงกว่ามากๆเงี้ยอันนี้ถือว่ายากนะครับบอกเลยว่าหืดขึ้นคอถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจ spin selling มาดูผลลัพธ์ที่ดีครับว่า AI จะช่วยอะไรจากการใช้ spin selling ได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมกดเลย นะครับปึ๊บ เนี่ยฮะผมใช้เวอร์ชันฟรีอยู่นะครับทุกท่าน CRM เนี่ย ตัว AI ก็จะประมวลมาว่าลูกค้าเนี่ยมีความพึงพอใจกับ CRM เดิมซึ่งราคาถูกนะครับนักขายของคู่แข่งดูแลดีด้วย เราถ้าไปเน้นขายฟีเจอร์ที่เหนือกว่าเห็นไหมหรือว่าราคามันสูงกว่าอยู่แล้วแหละเพราะว่า CRM เราฟีเจอร์มันเจ๋งใช่ป่ะลูกค้ายิ่งปิดใจเพราะอะไรครับลูกค้าเขาใช้ของเดิมแล้วมันถูก แต่ว่า spin selling เนี่ยมันจะเป็นเทคนิคแหละทำให้ลูกค้าเปลี่ยนมุมมองว่าลูกค้าเนี่ย จากที่พอใจกับสิ่งที่จ่ายไปแล้วก็คือแบบมันใช้ดีอยู่แล้วแหละไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเขาเนี่ย เปลี่ยน mindset นะครับโดยที่เราจะ spin selling ว่า จะยอมลงทุนเพื่อแก้ปัญหาอะไรที่มันใหญ่กว่านะครับแล้วมันจะต้องไปกระทบกับผลกระทบในอนาคตหรือว่าการเติบโตทางธุรกิจซึ่ง Salesforce เราเนี่ยฟีเจอร์มันจะรองรับการเติบโตขนาดใหญ่ไงคือถ้าบริษัทลูกค้าเนี่ยเขายิ่งโตอ่ะ Salesforce จะมีประโยชน์มากเราจะใช้ spin selling เนี่ยแหละครับในการเปิดใจเห็นไหมฮะตอนนี้ส่วนของ AI เนี่ยเขาคิด คำถาม situation มาให้เลยนะครับ เขาก็จะบอกจุดประสงค์ว่าเนี่ยเราจะเหมือนสร้างความสัมพันธ์นะครับแล้วก็อยากจะเข้าใจเรื่องของความสามารถ CRM ปัจจุบันโดยที่เราไม่โจมตีนะเช่น ปัจจุบันครับคุณลูกค้า Visible เนี่ยครอบคลุมการทำงานของทีมขายได้ครอบคลุมแบบสมบูรณ์แบบแค่ไหนครับ หรือว่าทีมการตลาดทีม Customer Service เนี่ยเชื่อมโยงข้อมูลด้วยกันเข้ามาไหมครับ ผมชอบนะ AI มันคิดคำถามแบบนี้คือโคตรดีเพราะอะไรครับ เพราะความสามารถของ CRM ไทยเนี่ยหรือ local CRM ทั่วๆไปอ่ะมันไม่ได้ว่า integrate เรื่องของ Data จากฝ่าย Marketing หรือว่าฝ่าย Customer Service มันจะเหมือนแยกของใครของมันนะครับ แล้วก็ฝ่ายขายเนี่ย แต่ถ้าเป็น CRM พวก global เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าเขาก็จะได้คำตอบมาเนี่ยเดาดูก็รู้ว่าลูกค้าก็จะบอกว่าอาจจะไม่ได้เชื่อมโยงแบบสมบูรณ์หรือว่า manual เอาอย่างเงี้ยครับ อันนี้มันคือคำถามในการแบบเขาเรียกขุดหลุมพรางเนาะให้ลูกค้าเนี่ย เขาจะมองเห็นในอนาคตว่าถ้ามันไม่ integrate ร่วมกันนะครับ มันจะเกิดปัญหาอะไรบ้าง แต่เรายังไม่ได้พูดนะ หรือว่าเรื่องของรายงานครับจาก Visible เวลาเรา export ออกมาเนี่ย คุณลูกค้าดูรายงานตัวนี้เป็นหลักไหมครับ หรืออาจจะต้องดึงรายงานออกมาเนี่ยโดยที่ต้องใช้โปรแกรมอื่น อย่างเช่น Excel ในการวิเคราะห์เพิ่ม อันนี้มันก็จะเริ่มเห็นช่องโหว่แล้วว่าถ้าเรารู้สินค้า Visible นะ เวลาส่วนใหญ่ Export ออกมาเนี่ยมันมักจะเป็นไฟล์แบบ พวกกราฟนะครับ หรือว่าเป็นไฟล์ Excel ทั่วไปเนี่ยแหละ ซึ่งมันอาจจะต้องเอา Excel มานั่งทำสูตรอะไรต่ออย่างเงี้ย มันจะเกิดความยุ่งยากเกิดขึ้นนะครับ หรือว่าเรื่องแผนการเติบโตเนาะ ลูกค้าครับถ้าอีก 3-5 ปีข้างหน้าเนี่ยบริษัทมีการขยายตลาดหรือว่ายอดขายเพิ่มขึ้นมากๆอย่างเงี้ยครับแล้วช่องทางการขายมันซับซ้อนขึ้น เช่นอาจจะต้องขายทางฝั่งออนไลน์ด้วย หรือว่าขายทางผ่าน partner channel ต่างๆ ที่เป็น dealer หรือต่างประเทศนะครับ อันเนี้ยเรามีแผนที่จะขยายการเติบโตตรงนี้ไหมครับ อันเนี้ยมันพยายามที่จะถามคำถามปูพื้นครับว่าให้ลูกค้ามองภาพใหญ่ไงว่าถ้าธุรกิจมันโตไประดับแบบอาจจะเป็น nationwide นะครับระดับชาติหรือว่าแบบเป็น worldwide นะครับระดับโลกหรือว่าเป็นระดับแบบ continental อย่างเงี้ยคือไอเรื่อง database ของ CRM เนี่ยถ้าเกิดมันไม่ได้ขยายในการรองรับตรงนี้มันอาจจะเอาไม่อยู่นั่นเองนะครับ อันนี้ผมชอบ situation คำถามพวกนี้มาก คือค่อนข้างแบบเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราขายใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้เป็นการโจมตีสิ่งที่ลูกค้าใช้นะครับ อันนี้อยากให้ คนผู้ฟังนะลองอ่านตามแล้วก็ลองวิเคราะห์ตามนะครับว่า AI มันคิดมาเนี่ยคมแค่ไหนเนาะทีนี้ถามพอของปากของคอเก็บข้อมูลได้แล้วเราก็ต้อง problem แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเรารู้ดีเลยว่า Visible เนี่ยบางอย่างมันฟีเจอร์ไม่ถึงอ่ะหรือว่ามันมีขีดจำกัดนั่นแหละครับ มันก็จะต้องแบบมาถามละว่าโอเคอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเชื่อม Visible เข้ากับ ERP ของลูกค้า อันนี้ก็ต้องดูระบบลูกค้าด้วยเนาะเช่นลูกค้าเป็น บริษัทขนาดใหญ่เป็น Enterprise ที่ยอดขายเยอะๆเนี่ยเขาอาจจะมี ERP อย่างเงี้ยครับถ้าเป็นโรงงานอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเป็นเขาเป็น Marketing เนี่ยลูกค้าถ้าเชื่อมต่อ Visible กับแพลตฟอร์มอื่นๆ อย่างเช่นแพลตฟอร์ม Marketing ERP อย่างเงี้ยครับยุ่งยากไหมหรือว่ามีค่าใช้จ่ายไหม อันนี้แหละบอกเลยว่าเป็นขีดจำกัดของ local CRM ทั่วไปอย่างเงี้ยมีแนวโน้มมากครับที่ลูกค้าก็จะบอกว่ามันน่าจะมีค่าใช้จ่าย หรือว่าต้องใช้เวลามีความยุ่งยากอย่างเงี้ยครับ มาดูหมวดคำถามที่2นะเป็นเกี่ยวกับขีดจำกัดข้อมูลอย่างเงี้ยครับเราถามลูกค้าว่า ลูกค้าเนี่ยได้รับข้อมูลมาจากหลายฝ่ายนะครับ โดยเฉพาะข้อมูลลูกค้าของลูกค้าเอง เช่น ฝ่ายขายการตลาดบริการ ฝ่ายติดตั้งส่งมอบต่างๆเนี่ย อาจจะทำให้มองไม่เห็น Data เนี่ยครบแบบ 360 องศาไหม อันนี้ต้องบอก AI คิดคำถามยากไปนิดนึง นักขายอาจจะปรับว่าแบบเนี่ยครับ คือถ้าข้อมูลมาจากหลายแหล่งเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าเราอาจจะมองไม่เห็นครบทุกมุม หรือว่าข้อมูลบางอย่างจาก เช่นช่องทางออนไลน์ หรือว่า Facebook หรือว่าผ่านตัวเว็บไซต์อย่างเงี้ย เราอาจจะมองเห็นไม่ครบ เพราะว่าข้อมูลมันกระจัดกระจายเนี่ยครับ มันคือขีดจำกัดที่ CRM บางอย่างเนี่ยมองไม่เห็นว่าข้อมูลมาจากตัว IG หรือว่ามาจาก Facebook มาจากตัวเว็บไซต์ไหมเพราะว่าบางทีมันเชื่อมต่อได้ไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับ หรือว่าอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าบริษัทลูกค้าโตขึ้นเนี่ย2-3 เท่าหลังจากนี้อาจจะต้องแบบรองรับสเกลงานระดับภูมิภาคหรือว่าระดับโลกนะครับ อาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายไหมครับในการสเกลตัว CRM หรือว่ารองรับ Data ขึ้น อาจจะต้องจ่ายค่า cloud เพิ่มขึ้นไหม คืออย่าลืมว่าไอ้พวก CRM ระดับโลกอ่ะมันเก็บข้อมูลได้เยอะเพราะว่ามันมี cloud ที่ใหญ่มากนะครับแล้วมันประมวลผลเนี่ย อันนี้มันคือการแบบไปจี้เรื่อง pain point นะครับที่ลูกค้าเขามองไม่เห็น มันคือการรองรับการขยายตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าคุณจะถามได้ขนาดนี้แล้วคมเนี่ย คุณต้องรู้ Product ด้วยนะ อย่างที่ผมบอกเสมอว่ารู้ Product เนี่ยจะยิ่งได้เปรียบเรื่องนี้มากนะครับอ่ะทีนี้เราจะ implication แล้วก็คือเราจะทำให้สิ่งที่ลูกค้าเราเจาะไปจี้ปมปัญหาเนี่ยทำให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ AI จะบอกว่าเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะ ถ้าเราจะขาย CRM Salesforce ซึ่งแพง เราจะต้องทำให้ลูกค้าเห็นภาพว่าปัญหาเล็กๆเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายและเกิดต้นทุนการแก้ปัญหาที่สูงมาก อย่างเช่น ผลกระทบการตัดสินใจอย่างเงี้ยครับ เช่นถ้าทีมบริหารเนี่ยไม่ได้มีภาพรวมที่แม่นยำแบบ real time ในการทำ sales forecast โดยเฉพาะ forecast ระดับภูมิภาค หรือว่าเรามีสาขาต่างประเทศเนี่ย มันอาจจะมีผลต่อการตัดสินใจทางธุรกิจที่ช้าลง หรือพลาดโอกาสในการลงทุนไปมากน้อยแค่ไหนครับ ถามขนาดนี้คุณต้องดูสเปคลูกค้าด้วยนะ ถ้าลูกค้าเขายังเป็น SME อยู่อ่ะ บอกเลยว่ามันมองไม่เห็น เพราะว่าลูกค้าเขายังไม่เห็นภาพตัวเขาเลยว่าเขาจะไปขยายธุรกิจต่างประเทศยังไง คือคุณต้องดูเลยนะว่า Salesforce อ่ะมันเหมาะกับธุรกิจที่เริ่มจะก้าวสู่ Enterprise อย่างเงี้ย งบประมาณหลักร้อยล้านขึ้น แล้วจะไปพันล้านอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันต้องเป็น Salesforce นะครับ แต่ถ้าเขายังแบบ 10 ล้านอย่างเงี้ย ผมว่าเราไม่ต้อง spin ก็ได้นะครับ บอกเลยว่าโอกาสจะซื้อน้อย ถ้าฟีเจอร์ไม่ว้าวจริงนะ หรือว่าโอเค เรื่องผลกระทบที่แท้จริงอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้ายังใช้ CRM เดิมอยู่เนี่ย อาจจะต้องแบบเขียนโค้ดนะครับ ให้ Developer มาเขียนเรื่องของ API ในการเชื่อมต่อเนี่ย อย่างเช่นเรื่องระบบ ERP ในอนาคต หรือว่าพวกระบบแบบ Marketing Platform ต่างๆครับ ไอ้ค่าใช้จ่ายค่าติดตั้งตรงเนี้ยอาจจะมีค่าต้นทุนแฝงที่สูงกว่า เนี่ยครับ กว่าการจ่าย CRM ทั่วๆไป อันนี้มันคือการบอกให้ลูกค้าเห็นว่าถ้าจะต้องแบบใช้ CRM เดิมเนี่ยไป integrate กับโมดูลหลายๆอัน มันอาจจะมีค่าใช้จ่ายรวมๆแพงกว่าไปซื้อ CRM รุ่นใหม่ที่รองรับตั้งแต่แรกเลยนะครับ หรือว่าความเสี่ยงอันนี้เป็นจุดขายนะ อันนี้คำถามเนี้ยรู้เลยว่าจุดขาย Salesforce นะครับ คือถ้าหาก CRM ที่ใช้วันนี้ครับไม่ได้รองรับ AI ซึ่งเอามาวิเคราะห์เรื่องของ forecast ตัวเลขหรือว่า pipeline ต่างๆได้ครับ อาจจะทำให้ความสามารถในการแข่งขันเมื่อเทียบกับคู่แข่งเนี่ยลดลงไปหรือเปล่าครับ คือต้องบอกว่า CRM ของ Salesforce อ่ะเขาจะมี AI ชื่อ Einstein อะไรเนี่ยแหละ มันสามารถที่จะ command แบบเราสั่ง Gemini ในการไปวิเคราะห์พวกข้อมูล pipeline ได้นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะ Visible Jubilee ที่เป็นของไทยวันนี้เขามีไหม อันนี้เราพยายามจะบอกลูกค้าว่า คือถ้ามันไม่มี CRM ที่ใช้ AI แล้วอะมันอาจจะทำให้ศักยภาพในการแข่งขันบริษัทเนี่ยมันต่ำลง โดยเฉพาะพวก Marketing หรือว่าพวก B2C นะครับ อันนี้ก็ต้องไปศึกษา Product เพิ่มนะ คือ Spin Selling มันจะคมไม่คมเนี่ย มันอยู่ที่การเพิ่มโจทย์เข้าไปด้วยนะ จริงๆ อันเนี้ยผมก็อยากจะเพิ่มว่าลูกค้าเนี่ยธุรกิจเป็นอะไรแบบไหนเดี๋ยวว่ากัน อ่ะสุดท้าย need pay off นะครับ ก็จะดีไหมนะครับ ถ้ามันมี CRM แพลตฟอร์มที่เชื่อมต่อทุกแผนกเห็นไหมถ้าไล่ตามเนี้ยมันจะเริ่มเป็นการเปิดใจลูกค้าแล้ว เชื่อมต่อทุกแผนกครับ sales service marketing ได้อย่างสมบูรณ์อย่างเงี้ยครับ รองรับการขยายตัวของบริษัทที่จะเติบโตเป็นระดับ global อีก 5 ปีข้างหน้า โดยไม่ต้องมานั่งติดตั้งใหม่อย่างเงี้ยครับ จะลดเรื่องของเป็นการประหยัดเวลาหรือสูญเสียค่าเสียโอกาสไปมากแค่ไหนไหม หรือถ้าเกิดว่าคุณลูกค้ามีฟังก์ชัน AI Analytics เพิ่มที่แบบเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะแบบ global เลยนะครับ มันจะทำให้ Sales Forecast แม่นขึ้นอีก 20%ทำให้คุณมั่นใจในการวางแผนและการลงทุนมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ อันนี้แหละมันจะคือการถามคำถามคร่าวๆนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยเปิดใจนะครับ ซึ่ง Spin Selling แล้วเอา AI มาช่วยอ่ะมันสามารถไปเขียนสถานการณ์ได้ เช่นอ่ะถ้าผมเขียนเพิ่มนะ ธุรกิจของลูกค้าอย่างเงี้ย ตอนนี้ยอดขายนะครับ ประมาณ1,000 ล้านแล้วกัน และเป้าปีหน้าคือ 1,300 ล้าน เพิ่มการใช้ Spin Selling อย่างเงี้ยตามสถานการณ์ขั้นต้นอ่ะตัวคำถาม Spin Selling อันเนี้ยเราต้องมองว่ามันเหมือนเป็นเด็ก MBA อ่ะแล้วเราบอก MBA แล้วเขาน่าจะได้คำตอบเชิงธุรกิจนะครับ จะเปลี่ยนไปไหมเห็นไหมฮะปึ๊บ อันนี้คือคำถามจะเปลี่ยนเลยเห็นไหมครับ คือคุณจะคมกับ AI มาก คุณต้องเขียนเรื่องของโจทย์เนี่ยให้มันเคลียร์ให้มันครอบคลุม ยิ่งคุณเขียนเยอะคำถาม spin selling มันจะยิ่งเฉียบคมอย่างเงี้ยครับ ก็คือเนี่ยฮะคือเป้าหมายลูกค้าเนี่ยเขามองไปที่หลักพันล้านเนี่ยลูกค้าเนี่ยมีแนวโน้มว่าไม่ได้มองแค่ CRM เอาไว้ใช้งานเฉยๆนะ แต่ว่ามันจะต้องเป็นแพลตฟอร์มที่รองรับการเติบโตอย่างเงี้ยหรือหาความเสี่ยงได้หรือให้ผู้บริหารตัดสินใจได้ เห็นไหมครับว่าชุดคำถามเนี่ย อันนี้ก็คงไม่ได้มานั่งอ่านให้ทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าตัวของโจทย์มันจะถูกปรับให้ว่าแบบเนี่ยถ้าเกิดว่ายอดไปที่ 1,300 ล้านเนี่ย forecast มันจะปัจจุบันใช้ตัว CRM เดิมเนี่ย forecast แม่นยำแค่ไหนอย่างเงี้ยครับคำถามมันจะเริ่มถูกปรับให้เป็นโจทย์ของลูกค้ามากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ลองไปคีย์เพิ่มเติมนะ อยากให้ทุกท่านเนี่ยลองไปเล่นตามโจทย์นะครับที่ทุกท่านแบบประสบอยู่นะ แล้วก็ลองใช้ SPIN Selling เนี่ยกับตัวของสินค้าของเรานะครับ เทียบกับโจทย์ของลูกค้า โดยที่โจทย์ยากก็คือว่าลูกค้าอาจจะใช้คู่แข่งอยู่อย่างเงี้ย เราจะใช้ SPIN Selling ในการ ทำให้ลูกค้าเห็นความแตกต่างได้ยังไงนะ ผมใช้คำนี้นะ ผมไม่ได้บอกว่าให้ลูกค้าเปลี่ยนเจ้าหรือไปบลัฟคู่แข่งนะครับ SPIN Selling จะไม่มีเรื่องการบลัฟคู่แข่งเลยนะครับ อันนี้ฝากทุกคนนะครับในการใช้เทคนิคการขายนะใช้ CRM ให้มันคล่อง แล้วก็ใช้ AI ให้มันคล่องนะครับ ผมบอกเลยว่าคุณจะกลายเป็นมนุษย์เงินเดือน 300,000 ทันทีนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามคุณนี่แหละเซลล์ล้านนะครับ หรือถ้าใครสนใจมากๆ คอร์ส AI แบบเต็มขั้นนะ Sales Mastery Enterprise B2B with AI นะครับก้าวสู่ความเป็นเลิศด้วย AI เหมือนกับพนักงาน MBA เงินเดือน 300,000 นะครับ วันที่ 25-26 ตุลานะครับ สนใจก็ทักได้ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามคุณนี่แหละเซลล์ล้านนะครับ